วันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงาน ปปช ประจำจังหวัดปทุมธานี ได้จัดกิจกรรมการลงพื้นที่ผสานพลังป้องปราบการให้และการรับสินบน กรณีการก่อสร้างทางขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยมาตรการเสริมสร้างความโปร่งใสและเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมงานก่อสร้างและการตรวจรับพัสดุ ในงานก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ลงพื้นที่ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ส่วนต่อขยาย บริเวณซอย สิบสามทับสอง วงเล็บหนึ่ง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อรับฟังปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของงบประมาณที่ผ่านมา โดยหารือแนวทางป้องกันปัญหาแบบบูรณาการร่วมกัน อันจะนำไปสู่การลดปัญหาการทุจริตในพื้นที่ โดยรองศาสตราจารย์วิรศักดิ์ ฮาดดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม
คอนกรีตสวยไม่สวยดีครับ
ได้มอบหมายให้นายไพโรจน์ ประจักษ์แจ้ง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ครับครับ
ร่วมต้อนรับและนำคณะเจ้าหน้าที่สำนักงาน ปปช ประจำจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่ดังกล่าว